สวัสดีฮะ วันนี้ เรามาอยู่ในเกมโรบล็อกก่อนลดเสียงแป๊บ เสียงดัง วันนี้เรามาเล่น map อะไรเนี่ย ทำไมหน้าปกมันไม่ใช่แบบนี้ เราไม่เข้าใจ อะไรกันเนี่ยทำไมหน้าปกมันไม่ใช่แบบนี้ ขอหยุดคลิปแป๊บนึงนะฮะทุกคน ขอไปหา map แป๊บ มาทุกคนเลือก map ได้แล้ว map เนี้ยแหละ <laughs> ที่เราเคยเล่นไว้ ความจริงเราลบไปนานแล้วนะแต่เพิ่งมาโหลด ก็เพชรก็มีประมาณนี้ความจริงมี4,000แล้วแต่น้องเอาไปสุ่มอ่ะ บอกว่าไม่ต้องสุ่มก็ยังจะสุ่ม นี่เนี่ยนี่เนี่ยเขาไม่ใช้วิธีนี้กันหรอกทุกคนเขาไปวิ่งเล่นกัน space ไป space เปลี่ยน map กันเลย นี่มาฟาร์มดีกว่า นี่ตรงนี้แหละ ที่ฟาร์มโหด โอ้ย โอ้โห เพลง ขอลดเสียงหน่อยนะทุกคนนะ โอ้ย ทน ถ้าทุกคนไม่ได้ยินเสียงก็เพิ่มเสียงหน่อยนะ โทรศัพท์เพิ่มเสียงโทรศัพท์หน่อย ขอกระโดดด้วยได้ปะเพื่อน นี่เป็นไง โอ้ ไปก็ได้ เพื่อนมังกรเท่มาก เราเพิ่งเลเวลนี้เองอ่ะ ยังไม่เก่ง ไม่ได้เล่นนาน คนนี้น่าจะแซงเรา เห็นไหม โอ้โห แซงกันไปกิน10คนครับน่ะ แปรโหที่โหลแน่เลย ตกด้วย มันเล่นยากอะแบบนี้เราลืมแล้วมันเล่นยังไง โหลดให้เปิดเกิดหนะครับเอ้ย ไปฟาร์มสีแดงต่อตรงสีแดง นี่คือที่สุดแล้ว โอ้ยยังมีคนมากระโดดอีก ขอกระโดดด้วยไม่ได้เหรอ ไม่เห็นได้เลย ตรงอื่นก็ได้ นี่นี่นี่ตรงนี้ก็ได้ ไม่อยากแกล้งกับคนอื่นนะทุกคน เป็นที่ฟาร์มเลเวลง่ายมาก ไม่เอาแล้วทุกคนเราไม่ไปขอไม่ไปครับ ได้แค่300เองกับตรงนี้800หรือ300ดูไม่ออก เอา800 800เสียงผู้ใด เฮ้ย ไปฟาร์มสีเขียวละดีสุดแล้วทุกคน เนี่ยมันเป็นที่ฟาร์มดีมากเลยนะมาฟาร์มเลเวล แป๊บเดียวได้เลเวลแล้ว เนี่ย level up แล้วแป๊บเดียวเอง ลาวานั่นคืออะไรอ่ะ โห1,000 step เหมือนกันเหรอ อ๋อทีเดียวคุณตาย น่าลองแล้วนะ เอ้าคืออะไรอ่ะเอ้าทำไมคอหักงี้ <laughs> คอขาด ไปกระโดดละตรงนู้นที่เดิม สีเขียว สัตว์เลี้ยงก็ขึ้นเลเวลเร็วด้วยนะทุกคน ถ้าจะวิ่งแข่งเราน่าจะไปวิ่งที่ด่านแรกอะ มันง่ายแต่มันน่าจะได้เพชรเยอะกว่าเดิมนะ เอ้าไม่โดนแล้ว ไม่โดนได้ไง ตอนนี้มันได้82 เจมเลยนี่ว่า ไปสีเขียวก่อน ไม่แย่งกันดีกว่าต้องรอจังหวะที่เขาไปแข่งกัน เวลาครูดาวช้าจัง ถ้ายังมีคนมาแย่งอีกนะเอาจริง ปรับ โอ้ <laughs> ตีลังกาจนในนี่กันเลย ไม่เห็นรู้สึกว่าจะวิ่งเร็วขึ้นเลยตกตกตก ยอม เนี่ยมันไม่ได้เอ้าทำไมท่าตายเป็นอย่างนี้ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเขาไปกันแล้วไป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  เขาไปกันแล้วเขาไปกันแล้ว ตัวน้องนี่แหละขึ้นเลเวล แล้วก็กิ้งด้วย สุ่มนี่ใช้กี่เพชรเหรอ โอ้ย จะดูก็ไม่ได้ดู ไปกระโดดเอาเลเวลดีกว่า โอ้ยเพื่อน 200,000 โอ้เกินไป หยกยังไม่ถึงเลยเพชรยังไม่ถึงเลย ไปสีเขียวต่อรอให้ไอ้นั่นมันมาก่อน รอครูดาวแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน นี่เขาไปแยกกันอยู่ข้างบนแล้วก็อยู่ข้างล่างก็ได้ ไม่เป็นไร นั่นไง นั่นไง บ้าเอ้ย แย่งอีก เฮ้ยเพื่อนแย่งอ่ะโอ้ เฮ้ยอะไรของมันน่ะ อันนี้ได้กี่สเต็ป แล้วไม่ได้แย่งทุกที่ไม่ได้นะเองเนี่ย ลองเปลี่ยนเซิร์ฟนะทุกคน จะลองเปลี่ยนเซิร์ฟ เอาใหม่ เผื่อมันจะเปลี่ยนเซิร์ฟมันจะไม่เข้าเซิร์ฟเดิมให้ <laughs> ไม่ชอบยังไงก็ไม่รู้ โอ้โห ทรงเดียวกันเด้เลย เดี๋ยวไป เอ้ย เดี๋ยวเราเอากล่องสมบัติกัน แจกของ speed speed โอ้ อ่ะ500 gem เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ space อยู่ไหนอะ เอ๊ะชน หายไปไหนหมด นี่ก็ไม่ใช่นะ ไม่ มันแมนซิตี้ อันนี้ เผื่อมันไม่มีคนไปฟาร์มตรงพัน เออ ดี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  มีคนปะ ทรงเดิมเลย น่าไงทรงเดิม ไม่เป็นไร มีสีเขียวอยู่ คือที่เราฟาร์ม เก็บ EXP ตรงนี้ดีกว่า ไม่ว่าจะได้อัพ เราจะมาฟาร์ม EXP แหละวันนี้ <laughs> โอ้ยชนเอาเพชรกัน มันได้80เพชรเลยนะ ไม่รู้เป็นที่สัตว์เลี้ยงเราหรือเปล่า น่าจะเป็นที่สัตว์เลี้ยง โอ้ย90เลย โอ้ย รอเวลา รอเวลา รอวานี่มันได้พันก็จริงอะแต่มันทีเดียวคือตายอะทุกคน ไม่เอา คือจังหวะนี้ที่เขาไปกันแล้วก็ไปกัน อ้าวทำไมไม่เห็นได้เลย เอ้า เดี๋ยวเราคิดว่าเราน่าจะ rebirth นะ ไม่โดนอีก เก็บ EXP รอดีกว่ามันได้แค่นิดเดียวก็จริง เอ้า level up เลยเหรอ มันไปไหนแล้วอ่ะสีเขียว นี่กระโดดกระโดด เฮ้ย เฮ้ยอีกเลเวลเดียวปะเดี๋ยวนะ อีกห้าเลเวลอีกห้าเลเวล เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมาแล้วไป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 ว่างว่างว่าง ขอหน่อยสักอันก็ยังดี แล้วก็ต่อด้วยอันนี้ แล้วต่อด้วยอันนี้ โอ้ยกระเด็น เฮ้ยมันมาแย่งอีกแล้วอ่ะทุกคน แล้วสีขาวสีขาวอยู่ไหน ฝั่งนี้ใช่ใช่ใช่ ขอโทษนะเพื่อนอ้าว ลงมาพอดีเลย หาคนหายแล้ว เฮ้ย คนไปแล้วนี่หว่า ยังไม่ไปกันเลย สีขาวไม่มีที่ฟาร์มแล้วอะตรงนี้ดีสุดแล้วทุกคน เพื่อน เราไปเก็บเองเพื่อนตรงนี้ก็ได้ อีกเลเวลเดียวทุกคน เราก็จะ rebirth แล้ว rebirth คือทุกอย่างเริ่มใหม่หมดนะ เว้นสัตว์เลี้ยง กับเพชรมั้ง เราไม่ได้ฉายเติมนะเลยไม่กากๆหน่อย อย่าว่าเรานะฮะ มันความจริงอะเวลาเราเล่นเกมเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเติมนะทุกคน แค่เราแบบ เฮ้ยคนไปแล้ว แค่เราแบบว่า ยังไงอะเฮ้ยคนไปหมดเลยเนาะ เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้ สิ่งที่เราอยากได้ มันไม่เข้าอ่ะ เฮ้ย level max แล้วเว้ย rebirth นี่ วิ่งใหม่หมด <laughs> อะไรกัน แต่นะทุกคน เดี๋ยวนะ ขอรีเกมก่อนเหมือนเลขมันจะแปลกๆถ้าตาย เลขเป็นงี้เหรอ โอ้โห กลับไปแมปเดิมก่อนดีกว่า แล้วก็ไอเนี่ย คือตอนนี้รู้สึกว่าเรากากมากเลย สีอีกสักแป๊บนึงเราอาจจะปิดคลิปแล้วนะครับ อย่างอืดเลย แต่เราได้เพชรมาเยอะมากเลยนะ ก็ไม่ถึง แค่กระโดดแค่นี้ยังไม่ถึงเลย ทำอะไรได้ครับเนี่ย ที่ไหนได้เรารีแล้ว ไม่ถึงอ่ะ อย่าแย่งนะ ขอร้องนะเพื่อน อย่าแย่งนะ เพิ่งเล่น เริ่มใหม่นั่นแหละ พูดง่ายๆ เดี๋ยวนะ เราขอใส่ของก่อน ขายสิ ไม่เก็บนะทุก เอ้ย อันนี้ นี่ขายเลยดีกว่า อันนี้ขายไม่ได้เหรอ ทำไมรู้สึกว่าเรากากจัง เพื่อนเก่งๆก็อย่ามาแย่งได้ไหมเพิ่ง rebirth มาเนี่ย นายเอาเลยก็ได้เพื่อน โอ้ เก่งอยู่นี่หว่า เฮ้ยทำไมมันต่ำจัง อะไรกันครับ ไม่เคยเห็นใจคนกากๆบ้างเลย อันนี้ดีกว่าเออ แต่เรายังกระโดดไม่สูงเลยอะ เออ เราไปเล่นกับเขาอะไรก็ไม่ได้หรอกทุกคน ช้าจริง เฮ้ย เออ เลเวล 8แล้วนะทุกคน รู้สึกดีใจยังไงก็ไม่รู้ รู้สึกกากมากเลยตอนนี้ แต่เราได้เพชรมาเยอะเลยนะ เออ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ให้โยโย่จีเลยนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน อันนี้คืออะไรนะ แลกเหรอ โอ้โห มีคนแลกของให้เรา โอ้โห สุดยอด เฮ้ย จริงเหรอ จริงปะเนี่ย เดี๋ยว อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว เขาเอาของเราไปอย่างเดียวเหรอ เดี๋ยวนะ บั๊กหรือเปล่าครับ เดี๋ยว งง อย่าบอกนะว่าไอ้ที่ค่อยสุ่มไปนี่ไม่ได้อะไรเลย โอ้โห You have no page open ดีจริงๆ คนนี้ปะเนี่ย เออ น่าจะคนนี้นะทุกคน บ้าเอ้ย โห สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บาย